ร้อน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 ที่สุดเลยเพื่อนๆ ดูรองเท้า โอ้ยแน่นมาก คุณเล่นไปตามกระแสนะคะ อ่าแพลตฟอร์มออนไลน์คำว่าออนไลน์ก็คือเล่นไปตามกระแส จะฝืนไม่ได้ เพราะถ้าคุณฝืนคุณต้านน้ำก็เหมือนปลาว่ายตาว่ายทวนน้ำมันก็จะไปไม่ได้ เพราะนั้นก็ต้องเล่นตามกระแสอย่างกระแสตอนนี้เป็นอะไรนะ มีกระทะมีอะไรปิดจุกนมมีอะไรก็ลองดูว่า เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนเนี่ยมุ่งมั่นอยู่กับ สินค้าชนิดเดียวแบรนด์เดียวหรือว่าเขาเรียกว่าความจงรักภักดี แต่ในบางทีการที่เราหารายได้ค่าคอมมิชชั่น ในการเป็นนายหน้าสินค้าเนี่ยนะคะค่าคอมมิชชั่นก็ไม่ได้เยอะเพราะนั้นเราก็ต้องเดินตามกระแสเป็นไปตามกระแสแหละ เราจะยึดติดแค่สินค้าตัวเดียวตลอดไปอย่างเงี้ย ทำทำทำตัวเดียวตลอดไปนะคะ มันมันใช่ไหมในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราดูถ้าสามสี่เดือนไปแล้วยังอันนี้อยู่เราก็ต้องจับสินค้าตัวอื่นต้องเป็นไปตามกระแสนิยมผู้บริโภคพฤติกรรมผู้บริโภคอันนี้ก็จะทำให้เราเกิดการปรับเปลี่ยนเพราะว่าคำว่าออนไลน์นี่ก็คือ ไหลไปตามเทรนด์ตามกระแสเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายหน้าสินค้าก็จับสินค้าให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นในสภาวะที่ประชาชนเขาจับจ่ายใช้สอยด้วยความรอบคอบระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นะคะในช่วงครึ่งปีหลังก็ตั้งแต่นี้จนกระทั่งถึงสิ้นปีก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ทุกคนด้วยนะคะ ในช่อง เป็นวิดีโอ อืมอร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออีกดวงกมลขึ้นได้อะ แบบเนี้ย แต่ถ้า เขาไม่มีความจำเป็นเขาไม่ได้เป็นนายหน้า เขามาดูเพื่อความบันเทิงหรือเขาจะชอบเราอยู่แต่เขาไม่ได้สนับสนุนเราเขาอาจจะชอบใน บุคลิกลักษณะท่าทางการพูด สรุปความหรือว่าอะไรล่ะเขาเราอาจจะมีความน่ารักในในบางส่วนที่มันเป็นติดตาต้องตาต้องใจเขาเขาก็ติดตามอย่างเงี้ยเพราะทุกคนที่ติดตามไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะซื้อกับสินค้าของเรานะคะอันนี้ก็ต้องสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า ทำไมฉันลงตะกร้าปักตะกร้าแล้วไม่มีคนซื้อเลย ก็เป็นลักษณะนี้ที่เขาจะซื้อกับเรานะคะ ว่านั่นแหละ เป็นจุดประสงค์ของการซื้อมีความจำเป็นไหมแล้วไปใช้เพื่ออะไรนะคะอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย